สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอธิบายเรื่องของ Variable naming นะคะ ชื่อตัวแปรนะคะ เราจะต้องรู้กฎเกณฑ์ในการตั้งชื่อก่อนนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นต้องรู้คำสงวนนะคะ ถ้ามีคำดังต่อไปนี้ก็ไม่สามารถเอาตั้งเป็นชื่อตัวแปรได้นะคะ และความรู้อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่เราจะไปคำถามผ่านด่าน โอเค ไปดูที่ Variable naming กันก่อนนะคะ ชื่อของตัวแปรนั้นนะคะเเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามีกฎการตั้งชื่อดังนี้ค่ะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษตัวเลขและเครื่องหมาย underscore นะคะ เท่านั้นด้วยนะคะ เครื่องหมายอื่นห้าม อักขระตัวแรกต้องเป็นอักขระภาษาอังกฤษหรือเครื่องหมาย underscore ตัวเลขห้ามนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็กถือว่าเป็นตัวคนละตัวกันนะคะ มีความยาว สามสิบเอ็ด อักขระไม่เกินนี้ ชื่อไม่ต้องเออชื่อจะต้องไม่เป็นคำสงวน ซึ่งคำสงวนนี้ดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราไม่เราไม่มั่นใจเอามาเทียบกันได้ในชาร์ตนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่ควรรู้อย่างอื่นนะคะ ก็ไม่ควรชื่อเป็นแบบตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด เพราะจะถูกเข้าใจว่าเป็นค่าคงที่ได้นะคะ หากชื่อประกอบด้วยประกอบขึ้นจากคำหลายคำนะคะ ก็ให้ใช้ underscore นะคะอย่างเช่น student underscore info underscore nickname เป็นต้นนะคะ หรือจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่แทนก็ได้นะคะอย่างเช่น student อันนี้ขึ้นต้นด้วยตัวเล็กเนาะ แล้ว info ก็เป็นตัวใหญ่ i ตัวใหญ่นะคะ nickname ก็เป็น n ตัวใหญ่นะคะ และอีกอันที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการตั้งชื่อที่สื่อความหมายว่าตัวแปรนั้นๆเนี่ยเก็บข้อมูลอะไรไว้ ไม่ควรจะใช้คำว่า data อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันก็จะมี data หลายๆ data แล้วจะหลงลืมได้นะคะว่า data ตัวแปรตัวนี้หมายความว่าหมายหมายถึงตัวแปรตัวไหนนะคะคำถามผ่านด่านนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อให้ตอบถูกและผิดนะคะ คลิกคำตอบตรงนี้ได้เลย คำตอบ เอ้ย คำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ถูกหรือผิดคะ Customer name ไม่น่าจะ เอ่อ ไม่น่าจะขัดกับกฎเกณฑ์ไหนนะคะ อ่ะ เอาถูกไปก่อนนะคะ อ่ะ ข้อสิบเอ็ด sharp ห้า น่าจะผิดแน่นอนแหละนะคะ เพราะว่ากฎข้อที่หนึ่งเลยนะคะ มันเป็นอักขระพิเศษได้เฉพาะ underscore นะคะ ผิด ข้ออื่นตอบเองนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ส่งคำตอบตรงนี้นะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ